สวีดัสสวัสดีครับ ผมศักรินทร์ บักขามเปียกครับผม วันนี้ก็อยู่กับพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีครับพี่วุฒิกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
วันนี้มีภารกิจนะครับ เมืองอะ
ไปเที่ยวไหน
กระบงตะกร้าไปเที่ยวไหนเนี่ยดูชุดหน่อยพี่ไปเที่ยวไหนเนี่ย มีภารกิจครับ วันนี้เราจะไปล่าปลาใช่ไหม
ไปป่า
ไปหาลอย จะบอกให้อะไรเพิ่นสิได้ยิน ว่าสิไปลอยอันนี้ ลอยปลาขวัญเพิ่นครับเมื่อวานขี่รถผ่าน พอดีเห็นน้ำมันหน่อยๆนะครับก็เลย ว่าสิไปเมืองว่ามีปลาบ่ ไปพี่พาขึ้นรถพี่วุฒิเอา BM ไป เอา BM ไปเนาะ มา มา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  เอาพี่ไป โอ้ยคนยังคือ อ่ะเดี๋ยว สิพาขามทางนะ ทุ่งนาไผบ่ฮู้ครับมึง ไปลักยามของผู้ใดบ่ฮู้เด้อนี่ให้มึงซ้ำนี่ล่ะ ฮู้บ่ทุ่งนาผู้ใดนะสิไปลักปลาขอนซื่อๆเนี่ย แน่หน่อยวัด
ครับ
มาบอกว่าหน้าผู้ใดนะเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิฮู้ให้มึงซ้ำนี่พุ่นๆเอาข้ามทางไปฟังพุ่น
บ่มีคนเห็น บ่มีคนเห็น
บ่มีคนเห็นดอกเอ้า ข้ามทางรถบ่มี นะครับ เอาไปล่าปลาขอนนะ เดี๋ยว เพิ่นอาจจะบ่ฮู้ดอก แต่ว่าก็หน้าเพิ่นอยู่ตรงนี้เด้อ บ่ฮู้ว่าของผู้ใดนะ สิไปลักซื่อๆนี่
ถ้ามาลอยนี่คนบ่รู้
แม่น
ครับ
ถ้าลักนี่คนฮู้แต่ว่าถ้าลอยคนบ่ฮู้
ครับ
ว้าย <laughs> ว่าแนวใดนะ อู้ผักบุ้งไหม ย่างค่อยๆย่างแฮงปลาขอนนี่ตกใจ หมอบๆแหน่จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเห็น ค่อยๆย่าง มาพี่น้อง <laughs> เพิ่นเกี่ยวได้ละครับ พอดี มาใส่บ่วงหนูไปพ้อพอดี ไปพ้อปลาขอนพอดีพี่น้อง นี่นาอยู่ใกล้ๆนี้ละนี่นะ จังนาผู้ใดผมบ่ฮู้ดอก แต่ว่าฮู้แต่ว่า เห็นปลาเอาเบิด
มีปลาขอนอยู่ตรงไหนไปเบิด
ครับ มือหนึ่งเนี่ย ถามมือหนึ่งเลยครับ มือหนึ่งคือวุธกาฬสินธุ์นี่
ครับ
ใช่ไหม
คือหาปลาค่อนเก่งครับ
ที่หนึ่ง
ครับ
มือหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ครับผม <laughs>
แต่ว่ามันอยู่คลองไหนเนาะมัน นะ อยู่คลองใด ลงคลองก็ได้บัดนี้พุ่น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  มองยาเขียวๆพุ่น การแต่งตัวของเขานะครับ โอ้โห เหมือนไปเดินห้างเลย <laughs> ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว แต่มันคืออยู่ใกล้เถียงเพิ่นแท้เนาะ รถตู้ก็อยู่ โอ้ นี่ไง นี่ไง เนี่ยพี่น้องนี่
บ่ค่อย
นี่ ปลาค่อ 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 เดี๋ยว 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 พี่น้อง มือใกล้ ค่อยๆ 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 มันต้องเอาน้ำออกก่อน เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง จัดการเลย พี่ต้องเอาสวิงรองก่อน เอาสวิงรองก่อน พี่น้องมึงไอ้วุฒิแล้วจับ ขนาดน้ำมันบกเลย โอ้ นี่ หลายครับ ปลาคอน
มันไหลมันไหล
ปลาแข้งว่าได อยู่ใกล้เถียงเพิ่น ใช่ไหมพี่วุฒิ เถียงเพิ่นมีรถตู้
อยู่ไกลเจ้าของ
ใกล้เจ้าของเพิ่น นั่นบ้านพี่ผู้นะครับ ฟังนี่อาจจะฮู้เนาะว่าของผู้ใดผมบ่บอกนะครับแต่ผมไหลบอกบ่ได้เพิ่นสิ
บอกว่าได้ <laughs> เพิ่นสิ
เก็บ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 เพิ่นสิจับเก็บก่อนเก็บก่อน เอากันต่อพี่น้อง โอ้โหพี่วุฒิตัวใหญ่เลย พี่น้อง ปลาคอนปลาคอนพี่วุฒิ วุฒิวุฒิวุฒิ
ใช่ เขาก็พอ
อุ้ย ค่อยเก็บพี่น้องเก็บ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว ใจเย็นเย็น
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว ใจเย็นเย็นครับได้ทุกตัว ได้ทุกตัว
แนมหน้าแนมหลังนะ แนมหน้าแนมหลัง พอแล่นก็แล่น เป็นแล่นนะ
โอ้ พอพอ พอพอ พอแล้วปลาดุกว่ะ ยันเสียนมันเลยยันเสียนมัน ยันเสียนมันน่ะ โตยันเงี้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เยอะอยู่นะ อะไร
จบ
ไม่กล้าไม่กล้าจกไม่กล้าจก ไม่กล้าจกไม่กล้าจก พี่วุฒิพี่วุฒิโอ้โหเต็มเลย พี่วุฒิ พี่วุฒิ เต็มเลย มีแต่ปลาคอล้วนๆเลย ปลาคอมีตัวใหญ่ดิ ไม่เบิด ไม่เบิด บ่จงไว้จักตัว รักรักพี่น้อง โอ้ ไป โอ้ย ฮะ อะไร ฮะ ดึงหาง ดึงหาง อะไร เอาไม่ได้ เอาไม่ได้มันต้องขุดไปอีก ขุดลงไปอีก รัก ปลาลุงปลาลักนี่มันหมานตัวพี่น้อง เฮ็ดหยังกินก็แซ่บจ้ะ เมื่อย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  เมื่อยย่านเจ้าของเพิ่นมาพ้อ
เดี๋ยวมันนะ เดี๋ยวเอางูมาด้วย
ปั่นคันแท้ขึ้นเบิ่ง ปั่นคันแท้ขึ้นนะครับ เอาครับนี่ออกก่อน บ่รอหรอกครับแต่หากินหมาน บ่รอ บ่รอบ่ รอแล้วก็หากินหมานพร้อมบ่ เกือบเสียอีกแล้ว บ่คุ้มเลยครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งไป เอาให้เบิดอย่าเห็นเหลือที่ตาย เข้าไปในหู เข้าในหู เข้าในหู โอ้ หมดลมพี่น้อง ว้ายงูงูงู งูงู ฮะงูงู งูเนี่ย งู
ตัวใหญ่อยู่
ไม่งูกินปลาพี่
งูปลา
นี่
เออ
เนี่ยมันหัวมันลงแล้ว เนี่ย
เจ็บปาก
เนี่ยมึงบอก
เกิด
เนี่ย เนี่ยมึง มึงจะมากินปลากู
ตี
มึงกินปลากูบ่ แม่งเอ้ย
เอียนบ่
เย็นใส เย็นเย็นนี่
เกตเอียนนี่เกต เฮ้ยก็เป็นลายๆอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยมัน ไล่
ไม่ใช่งูปลานะเนี่ย
เนี่ย หากินพอกันไปไป เดี๋ยว หาทางนี้ไม่ต้อง
ว่าละ รักแน่ เดี๋ยวเป็นว่า
เอาละ เดี๋ยวให้ เออ พอแนวบอดีพี่น้อง เอาจำนี้แล้วก่อนเด้อเดี๋ยวไปว่ากันครับผลงานกัน กำลังมวน พออันนั้นซ้ำ
เกือบเต็มกับ
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กลับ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  โอ้ย พ่อไปหากินพ่อกันก็หูเหลือง
ได้งูเหลือม
หูเหลืองอยู่นั่นจริงไม่กินปลาเลย
งูเหลือม
เพีย นี่เด้อ
ได้งูเหลือมงูเหลือม
ตรงหน้า
อะไร
ตรงหน้าที่หมองไปเอาปลา
น่าจะโทษนะ
เพียนี่ตัวใหญ่
ที่บอจับมา
บ่เอาแล้ว ดูสิกินสมอง
กินมันงูเหลือมงูกินปลา
เออ
อะไรได้
อันนี้อยู่ใน
โอ้
ตรงนี้
มันไม่ได้นี่ก็พอไงบ่
ในตรงกลาง
เลยบ่ขิงไม่ได้ตัวใหญ่จังวะ
ตรงหน้า
หน้าไปหน้า
กันด้วย
ยันรถก็บ่เอา
น่าจะสูงไม่สูงไปแล้ว
นี่อยู่
ของไม่ไม่หรอ
แม่นี่ มองตรงข้ามหน้าบ้านเลย
โอ้ยให้สู
ของเฮาพี่ไก่เนี่ยว่าศักรินทร์
หน้าไม่เขาลงที่
เนี่ย
อุ้งไปละเพราะคนเขาหนีมือปราบใช่ปะ
อยู่ตรงนี้ดิ
เอาไปเพิ่งไปเพิ่ง ติดผมแท้พี่ดาวก็แท้ไปรับ ก็ก่อนพี่
ติดปาก
แล้วก็เรามากินตัว ตบปกคอเราแรกนะตบคอใหญ่ครับพี่น้องครับ เอ้วตบปกคอเราแรกไม่ใช่
เป็นซะ
ใช่ใช่ โอ้ยตบมาห้องเลยแล้ว เดี๋ยวก็
ต้มเดี๋ยวเขาไปได้ปลามาใส่แล้วมันจะหมอกเราเนาะ
ที่เดียวกัน
แซ่บบ่ทุกที่
เทียบบ่พี่ มาหน้าเจ้า โอ้ตัวใหญ่ครับโซ่ผมเป็นไง โซ่ของมัน โอ้หากินมาเนี่ยบ่ลงมาน้ำ
ยัง
เอามาเพิ่มหมดเลย
บ่เบิดเดี๋ยวพ่อ
ทั้งรอทั้งหมาน
พ่อยัง
พ่องูกวนพากันเสด็จขึ้นเลย
โอ้ยเอาอีกแล้วมีบอกนี้ยังไม่ชัก
หมูมันอันนี้มันโดมอยู่เดี๋ยวให้มันลง
หากินมาเลยเมื่อนึงตัวนี้
มื้อนึงครับ
เมื่อก็ชี้เมื่อนึงแล้ววะ
รอแล้วก็หมาน
รออะไรกับมัน เดี๋ยว
ไปถึงเครื่องพยาบาล
เดี๋ยวมาเถอะ นะสำหรับคลิปนี้ครับ รอติดตาม EP ต่อไปนะครับอันนี้ EP 1นะครับรักประขวัญ EP 1 <laughs> แล้วก็มือหนึ่งของผมวุธกาฬสินธุ์นะครับติดตาม EP ต่อไปนะครับส่วน EP ไม่กินมื้อแรก <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
หมานทุกอย่าง
หมันทุกอย่าง